สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาดูขบวนรถ พิเศษชานเมืองขบวนที่สามห้าหกนะครับ จากสถานีสุพรรณบุรีไปทางสถานีกรุงเทพนะครับ ตอนนี้รถกำลังจะมานะครับ โอเค ก่อนที่เราจะมาผมจะให้ดูบรรยากาศรอบนะครับ ตอนนี้คงอยู่ที่ สามเสนนะครับ ที่เดิมนะครับ นี่นะ มาแล้วนะครับ ดีสลางมาแล้วนะครับ จอดเรียบร้อย ขอเดินมาตรงนี้นะ ก็สถานีสามเสนก็มีผู้คนบริการ เยอะนิดนึงนะฮะ ตอนเช้า มาดูข้างหลังฮะ เครื่องกั้น กำลังลงนะครับ โอเคมาดูรถไฟฮะ ออกแล้วนะครับ ขบวนสามห้าหกก็ออกจากสถานีสามเสนแล้วนะครับ ดีเซลรางหมายเลขอะไรครับ มองไกลๆน่าจะ หนึ่งสองสี่เก้านะครับหมายเลข เฮ้ยหนึ่งสองสามเก้า ข้างหลังก็หมายเลขหนึ่งสองสี่หกนะครับ ผ่านไปแล้ว ขบวนสามห้าหกนะครับสุพรรณบุรีกรุงเทพ ไปแล้วนะครับ ขบวนต่อมานะครับเป็นขบวนรถชานเมืองที่สามศูนย์สองนะครับ จากสถานีลพบุรีนะครับปลายทางสถานีกรุงเทพ หัวหัวจักรทำขบวนก็เป็นหัวจักรอันสตอมนะครับ อันสตอม มาแล้วนะครับ หมายเลขอะไรเอ่ย วันนี้ก็น่าจะยาวนะครับ ขบวนนี้เพราะว่าจอดมาถึงนี่เลยนะครับ สุดยอด อันสตอมหมายเลขอะไรอ่ะ ผมไม่เห็น โอเคนะครับก็มีผู้คนบริการมากมายนะฮะ เดินไปแล้วครับตรงนู้น เปิดหวีดแล้วนะครับ เร่งเครื่องมาแล้วครับ เอ่อ อันสตอมหมายเลข สี่สามศูนย์แปดนะครับ อันสตอมสี่สามศูนย์แปด เครื่องยนต์พิวสลิกนะครับ ติดไฟแดงนะครับ วันนี้ก็พ่วงบชสปกติแล้วก็บชสควีนแลนด์มาด้วยครับ ไปแล้วนะครับ โหเสียงเสียงเร่งเครื่องนี่สุดยอดจริงๆเลยครับ ใช้ได้เลย เสียงวอวอวอนี่คือรถโรงพยาบาลนะ อ้าว เหมือนว่าจะมีอีกขบวนหนึ่งมานะฮะ น่าจะเป็นขบวนรถเปล่านะครับ โอเค รู้สึกว่าจะยังไม่มานะครับ เอามาแล้วนะครับ โอ้หัวรถจากฮิตาชินะครับ เปิดไฟมาแล้วสองดวง ด้านหลังนะฮะ มาแล้วนะครับ ขบวนรถพอเปล่าครับ หัวรถจากฮิตาชิ หมายเลขอะไรเอ่ย เปิดไฟมาแล้วนะครับ ฮิตาชิลายฟุ้งฟิ้งนะครับ ฮิตาชิ ฟุ้งฟิ้ง เอ่อ หมายเลขอะไรอ่ะ ฮิตาชิสี่ห้าสองสองนะครับ เป็นฮิตาชิคันสุดท้ายนะครับ สี่ห้าสองสอง ผมคิดว่าขบวนนี้น่าจะเป็นชุดของขบวนชุมทางบ้านภาชีนะครับ เพราะว่าเมื่อเช้าผมเห็นริ้วขบวนนี้นะฮะ โอเคไปแล้ว นะครับผม ผ่านสถานีสามเสนไปแล้วนะครับ ก็เอาชุดขบวนนี้ไปเก็บที่ ย่านพหลโยธินนะฮะ หรือย่านบางซื่อนั่นแหละ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละฮะ แค่นี้แหละนะครับ เดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย